รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับดิฉันกาญจนาอมุสวรรณในรายการดูดีมีธรรมทุกเช้า วันพฤหัสบดีแบบนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นความสุขด้วยการเจริญสมาธิ แล้วก็ไปฟังธรรมพร้อมๆกันค่ะ หลังชมสิ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวเรากลับมานะคะ
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
และเราก็ได้เวลาเจริญสมาธิฟังธรรมเทศนากันแล้วนะคะ ในช่วงธรรมอุทัยค่ะ ท่านพระอาจารย์มารอเทศนาธรรมแด่คุณผู้ชมอยู่แล้ว เราไปสดับรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ ติดตามรับชมรับฟังรายการดูดีมีธรรมทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ ช่องเก้า ทุกๆวันพฤหัสเวลาตี สี่ครึ่งถึงตีห้าอยู่ในขณะนี้แล้วก็ขอความสุขความสวัสดีจงมาเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการทุกๆท่าน โยมภาพบรรยากาศ ที่ญาติโยมท่านสาธุชนได้ รับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้เป็นภาพบรรยากาศที่ร่มรื่น นะที่เขาวังเย็น ตำบลวังเพลิง อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีสถานที่นี้หลวงตา พร้อมด้วยคณะสงฆ์คณะศิษยานุศิษย์ ได้รวมพลังรวมความสามัคคีกันมาจัดซื้อสถานที่นี้เพื่อจัดเป็นสถานที่สนองโครงการพระราชดำริพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งพระองค์ทรงมีความห่วงใยว่าถ้าเราท่านทั้งหลายอยู่กันด้วยความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมไม่รู้จักความพอเพียง หรือว่าไม่ช่วยกันพิทักษ์อนุรักษ์ สัตว์โคกระบือไว้ เราท่านทั้งหลายต่อไปก็จะต้องได้รับความทุกข์ยากลำบากเดือดร้อนเพราะอาเซียนเข้ามาแล้วถ้าเรา อยู่กันด้วยความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมชิงดีชิงเด่น แย่งชิงอำนาจบาตรใหญ่กัน ความวิบัติมันจะเกิดขึ้นนะในสังคมโลกมนุษย์ฉะนั้นหลวงตาได้สนองโครงการพระราชดำริพระราชดำรัสของพระองค์ท่านด้วยจัด สถานที่เขาวังเย็นตำบลวังเพลิงเนี่ย ให้เป็นสถานที่เขาเรียกอุทยานการเรียนรู้ของชุมชน หมายถึงว่ามีพืชพันธุ์ธัญญาหารทุกสิ่งทุกอย่างมีโคกระบือนะที่ได้ถ่ายชีวิตจากโรงฆ่าสัตว์ ช่วยชีวิตสัตว์มาแล้วแล้วก็เอามาไว้ที่ ออกเขาวังเย็น ตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีเขาวังเย็นเนี่ยเป็นชื่อที่หลวงตา ได้เนรมิตชื่อแล้วตั้งชื่อขึ้นใหม่เพราะว่าโยมเนี่ยตอนนี้หลวงตาอยู่บนเขานะ เขาอากาศเย็นดีมากญาติโยมท่านสาธุชนมาเห็นแล้วชอบใจนะ แล้วก็เราก็อนุรักษ์พันไม้คือพืชพันธุ์ธัญญาหารต้นไม้ เรามาพิทักษ์อนุรักษ์ป่าไม่ได้มาทำลายป่าไม่ได้มาทำลายภูเขาแต่เราปรับปรุงพื้นที่ให้ดูเป็นที่เขาเรียกร่มรื่นอภิรมย์หน้าอภิรมย์หน้ายินดีนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นสถานที่ ที่พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการและก็ตลอดทั้งญาติโยม ท่านสาธุชนที่จะมีโอกาส มาประพฤติธรรมมาปฏิบัติธรรมมาไหว้พระสวดมนต์มาเจริญจิตภาวนากันนะฮะเพราะว่าในเวลากลางคืนโยม จะเป็นธรรมชาติ มีนกมีไก่ป่ามี กระรอกเผือกมีสารพัดสัตว์ทุกชนิดที่อยู่ในสถานที่นี้ เพราะฉะนั้นเรามาประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม ในสถานที่นี้ก็จะเป็นที่ที่สงบร่มรื่นร่มเย็นนะฮะ แล้วก็ญาติโยมท่านสาธุชนไม่ใช่เฉพาะชาว จังหวัดใดจังหวัดหนึ่งในจังหวัดลพบุรีนี้ก็มา ร่วมโครงการกับเราได้หรือร่วมการโครงการกับหลวงตาคณะศิษยานุศิษย์ได้เราจะ จัดสถานที่ให้ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารก็จะใช้เป็นสถานที่ปลูกพืชผักปลอดสารพิษ แล้วก็เมื่อเหลือกินเหลือใช้ เราก็นำไปขาย นะ แบ่งปันกันใน หมู่ชุมชนหรือว่า แลกเปลี่ยนสินค้ากัน ถ้าหากว่ามันยังเหลือมากกว่านั้นหลวงตายังมีตลาดตลาดนัดตลาดน้ำ ที่วัดหัวกระบือ ญาติโยมท่านสาธุชนก็สามารถจะเอานำไปขายไปแบ่งปันกันได้ที่ตลาดนัดตลาดน้ำแล้วเราก็จะมีเงิน เขาเรียกเหลือกินเหลือใช้แต่ว่าอยู่อย่างเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะอันนี้เป็น โครงการที่หลวงตาได้สนองโครงการพระราชดำริพระราชดำรัสของพระองค์ท่านและส่วนหนึ่งก็จะปลูกพืชเขาเรียก พืชที่เป็น ยานะปลูกพืชสมุนไพร ฉะนั้นใน ท้ายที่สุดนี้ก็ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ขอ กราบรัตนามารวมเป็นตบะเดชะพระปัจจัยน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมวงศานุวงศ์ทุกองค์ขอพระองค์ทรงมีพระฤทัยเกษมสำราญ ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานและขอพระองค์ทรงอยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนาน ขอให้ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม